ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพรหมทินใต้ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสองค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกา ตั้งองค์กฐิน เวลา สิบเก้านาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสามค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลู เวลา เก้านาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา สิบนาฬิกา พิธีทอดกฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร ประธานฝ่ายสงฆ์ได้แก่พระอาจารย์สาครอภินนโท รักษาการเจ้าอาวาสวัดพรหมทินใต้ ประธานฝ่ายฆราวาสและประธานอุปถัมภ์ได้แก่พลเอกสุริยฉัตรเผ่าบุญเสริม อดีตเจ้ากรมการเงินกลาโหม และภริยา พลตำรวจเอกวิเชียรเสนีวงศ์ ณ อยุธยา เจ้ากรมวัง และภริยา พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดชาวบ้านพรหมทินใต้ร่วมใจกันจัดงานกฐินสามัคคี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพรหมทินใต้ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีขอทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในโอกาสนี้ได้ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดตามคำสั่งของสาธารณสุขขออานิสงส์ของคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองภัยให้กับทุกท่านที่ร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ ปราศจากโรคภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง ขอพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ธรรมฤทธิ์คุ้มครองภัยให้สุขี แม้เดินทางถิ่นใดให้โชคดี ไร้ราคีชื่อเฟื่องเรื่องลือไกล ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพรหมทินใต้ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสองค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกา ตั้งองค์กฐิน เวลา สิบเก้านาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสามค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีฉลู เวลา เก้านาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา สิบนาฬิกา พิธีทอดกฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร ประธานฝ่ายสงฆ์ได้แก่พระอาจารย์สาครอภินนโท รักษาการเจ้าอาวาสวัดพรหมทินใต้ ประธานฝ่ายฆราวาสและประธานอุปถัมภ์ได้แก่พลเอกสุริยฉัตรเผ่าบุญเสริม อดีตเจ้ากรมการเงินกลาโหม และภริยา พลตำรวจเอกวิเชียรเสนีวงศ์ ณ อยุธยา เจ้ากรมวัง และภริยา พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดชาวบ้านพรหมทินใต้ร่วมใจกันจัดงานกฐินสามัคคี ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพรหมทินใต้ ตำบลหลุมข้าว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีขอทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในโอกาสนี้ได้ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดตามคำสั่งของสาธารณสุขขออานิสงส์ของคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองภัยให้กับทุกท่านที่ร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ ปราศจากโรคภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง ขอพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ธรรมฤทธิ์คุ้มครองภัยให้สุขี แม้เดินทางถิ่นใดให้โชคดี ไร้ราคีชื่อเฟื่องเรื่องลือไกล